สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับและตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้วันนี้สามคู่เอามาจากยูฟ่ายูโรปาลีกล้วนๆเลยนะครับดูคู่แรกไปที่เวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้ากันครับไปดูเรอัลเบติสครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโดยคู่นี้ได้เจอกันมาเกมแรกเนี่ยเป็นยูไนเต็ดถล่มเอาชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมาสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับเบติสเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอทางเบียร์เรียลมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางแมนยูไนเต็ดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอทางเซาท์แฮมป์ตันมาในบ้านศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเหลือสิบคนนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับวันนี้เบติสตรงกลางจะมีทางควนมี่ครับหน้าเป้าจะใช้เป็นทางไอโอเซเปเรสครับส่วนทางยูไนเต็ดตรงกลางกาเซมิโร่ยังเล่นได้นะครับในถ้วยนี้นะครับและหน้าเป้าจะเป็นทางวาลเวคอสครับก็ต้องบอกว่าเบติสไม่มีทางเลือกอะไรเลยนะครับต้องบุกใส่ตั้งแต่นาทีแรกด้วยสกอร์ที่ตามค่อนข้างเยอะแต่ว่ามาตรฐานก็ไม่ค่อยได้ดีว่าจะดีกว่าทางยูไนเต็ดสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ส่วนทางยูไนเต็ดวันนี้น่าจะมาแบบทาง play safe ครับไม่มีความจำเป็นต้องเร่งร้อนอะไรมากนะฮะดูแล้วน่าจะเป็นเกมที่สนุกเล่นกันสนุกนะฮะจะเป็นทางเบติสเนี่ยน่าจะบุกใส่แต่ผมมองว่าคู่นี้จบเจ้าดีสุดครับผมมองว่าคู่นี้จะจบที่ผลเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองไปที่เวลาเที่ยงคืนตีสิบห้าสี่สิบห้าเหมือนกันนะครับไปดูเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางชัคตาร์โดเนตทีมจากยูเครนนะฮะโดยคู่ที่เจอกันมาเกมแรกเนี่ยเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับเฟเยนูร์ดชนะสี่เสมอหนึ่งไม่มีแพ้เลยนะครับเกมล่าสุดเอาชนะโฟเลนดัมมาสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางชัคตาร์โดเนตชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเล่นในลีกของพวกเขาในยูเครนครับชนะกรีบาสมาสามประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับเฟเยนูร์ดที่ตรงกลางจะมีทางเซบาสเตียนซิมานสกี้นะฮะหน้าเป้าเตียโก้คิมิเนสครับส่วนทางชัคตาร์โดเนตจะมีทางเซอร์ซูดาคอฟครับปั้นเกมนะฮะหน้าเป้าจะเป็นทางราซิน่าตาโอเร่ครับก็ต้องบอกว่าเฟเยนูร์ดดีต่อเนื่องนะครับสิบหกเกมหลังสุดทุกรายการพวกเขาไม่มีแพ้ใครเลยแล้วเป็นทีมที่เล่นในบ้านค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากๆแต่ว่าดูแล้ววันนี้ไม่ได้เหนือกว่าทางชัคตาร์โดเนตอะไรสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าเกมหน้าเจอกันมาเนี่ยก็ไม่ได้ดีกว่าเท่าไหร่นะครับส่วนทางโดเนตเนี่ยโอกาสยังเปิดกว้างนะครับเพราะว่าเกมแรกยันมาได้ดีเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีอยู่แล้วด้วยนะฮะเจ็ดเกมหลังสุดพวกเขาหลุดแพ้เกมเดียวเพราะนั้นวันนี้ผมมองว่าเฟเยนูร์ดไม่น่าจะเจองานง่ายครับผมมองว่าไปลุ้นต่อกันในช่วงต่อเวลาน่าจะยุติธรรมที่สุดครับคู่นี้จะจบที่ผลเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งเหมือนกันครับคู่สุดท้ายเราไปที่เวลาตีสามนะครับไปดูเฟเนบาเช่ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเซบีย่าโดยคู่นี้เจอกันมาเกมแรกเนี่ยเป็นเซบีย่าชนะสองประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับเฟเนบาเช่ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดแพ้เซบีย่ามาอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับส่วนทางเซบีย่าชนะสองแพ้สามครับเกมล่าสุดเล่นในลาลิก้าเอาชนะแอมเรียมาสองประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับ วันนี้คู่หน้าอยู่ครบเลยนะครับเฟเนบาเช่จะมีทั้งเอนเนอร์วาเลนเซียกับทางมิชี่บัสซูอายี่ครับที่จะกลับมาเป็นตัวจริงในเกมนี้ครับส่วนทางเซบีย่าจะมีทางไบรอันกิลครับปั้นเกมครับหน้าเป้าจะเป็นทางยูเซฟเอนเนซรีครับ ก็ต้องบอกว่าเฟเนบาเช่โอกาสต่อริบหรี่แต่ก็ยังมีโอกาสนะครับแต่ว่าวันนี้คงสู้เต็มที่แน่นอนครับเพราะว่าแม้ว่าช่วงหลังจะดูดีฟอร์มนะฮะช่วงหลังจะดูค่อนข้างดีแต่ว่าเจอแต่คู่แข่งค่อนข้างจะมาตรฐานค่อนข้างต่ำนะครับต้องมาเจอทางเซบีย่าที่เก่งมากนะครับในถ้วยนี้ใครดูตลอดจะรู้นะฮะแล้วก็ฟอร์มภาพรวมเริ่มจะกลับมาเข้าที่เข้าทางหลังจากเป๋มาตั้งแต่ต้นซีซั่นเลยตอนนี้พวกเขาพลิกกลับมาครับพวกเขาชนะมาสองเกมติดๆน่าจะเรียกโมเมนตัมดีๆกลับเข้ามาในทีมได้พอสมควรเพราะฉะนั้นดูแล้วอย่างที่บอกครับเฟเนบาเช่แกร่งในถ้วยนี้ผมมองโอกาสย้ำแค้นมีครับผมมองว่าเซบีย่าจะบุกมาชนะเฟเนบาเช่ได้เลยถึงบ้านสองประตูต่อหนึ่งครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับเบลเบติสครับจะเสมอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่สองเฟเยนูร์ดครับจะเสมอกับทางชัคตาร์โดเนตหนึ่งประตูต่อหนึ่งเหมือนกันและคู่สุดท้ายครับเฟเนบาเช่จะแพ้เซบีย่าในบ้านหนึ่งประตูต่อสองครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ